เต้มาแล้วเต้บอกไม่สนใจแล้วถุงมือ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 ไม่ต้องใส่ยิงก่อนเลย ก๊อฟบอกกูตกใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
Subscribe to my channel.
คืนบอลให้ไป บาสออกไปแล้วบาสจะเป็นโกแต่ว่าปรับเปลี่ยนให้คนอื่นเป็นโกแทนเกมเกมมาที่ต้นกล้า ต้นกล้าต้นกล้าดึงบอลไว้คืนเกมก่อนเกมเบิ้ลมาต้นกล้าอีกทีหนึ่งเบิร์ดออกขวาไปต้นข้าว ต้นกล้าให้เกมโอ้เกมขาอ่อนตัวนี้ขาอ่อนโอ้ยตัวนี้ขาอ่อนมาที่บอล บอลไหนพี่โบ พี่โบก็ชากเข้ากลางแล้วพี่โบยิงลูกนี้ติดบล็อกเกม บอลจะเตะเข้าไปใหม่ให้กับพี่โบอีกทีหนึ่ง พี่โบเปิดลูกนี้หนุ่มยิงลูกซ้ายลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ก๊อฟสวยเลยน้ำลายไหลเลยเฮีย บอกแกเพิ่งกลับนะนานๆมาทีถ่ายรูปก่อน เป็นที่ระทึกหน่อย เปิดเข้าไปตรงนี้เอาก๊อฟเซฟไม่ได้มาแล้วต้นข้าวโต้กลับแล้วมาที่จ็อก จ็อกยังไงจ็อกให้ต้นข้าว ต้นข้าวรอเพื่อนอยู่มาให้กับต้นกล้าต้นกล้าออกซ้ายไปมี่ มีจับลูกนี้แต่ลูกนี้โอ้โหพี่เนกสกัดไม่ได้ มาที่หนุ่มโตโต้กลับแล้วหนุ่มมาให้พี่โบ โบหมุนพี่โบหมุนไปแล้วหนึ่งเปิดให้หนุ่ม โอ้โห ถลำไปนิดเดียว เข้ามือก๊อฟไป ก๊อฟมาให้กับเกม เกมออกขวาไม่จ็อก จ็อกกลับมาเกมอีกทีหนึ่ง เกมมองอยู่ให้จ็อกทีหนึ่ง จ็อกเบิร์นเข้ากลางไปต้นข้าต้นกล้าต้นกล้าดึงบอลไว้ต้นกล้าเปิดติดบอล เตะได้บอลอยู่เตะยกมาลูกนี้พี่โบ โบมีมาที่เปิดลูกนี้หนุ่มจับไปได้สวยแล้วนี่ยิงโอ้โห หักเสาไปนิดเดียว เล่นไปเลยเล่นไปเลยยาวๆมาแล้วมาที่บอลเอ้ยชื่ออะไรวะเกมเกมเปิดเปิดลูกนี้เต้หม่งไว้ได้บอลถึงบอลก็ไอ้บอลหลอกบอลหลอกบอลหลอกนี้จะมงแต่ไม่มงให้กับพี่โบ พี่โบพี่โบสับขาอยู่ทีหนึ่งพี่โบแทงลูกนี้พี่เนล็อกลูกนี้ เปิด หนุ่มใจจับบอลลั่นลูกนี้เข้าทางต้นกล้าต้นกล้าให้กับเอาแล้วเต้ตัดบอลไม่ได้ เต้ล็อกเข้ากลางเต้ม้วนเต้ยังไง เต้ใหญ่กว่าให้กับพี่เนกพี่เนกเปิดจะยอไม่มีใคร ตรงนี้เอาบอลได้บอลอยู่ ลูกปีนออกข้างไป บอลกับพี่โบยิงลูกนี้กอล์ฟเซฟอีกแล้ว ได้ลูกเตะมุมอยู่ เออ เอาไม่ออกเอาถึงออกแล้วโทษที พี่เนกได้เตะเข้ามาที่เต้ แต่พี่เนก มาแล้วมาที่ บอล บอลเปิดกับหนุ่มหนุ่มเกี่ยวบอลไม่ได้ให้กับพี่โบจะไปได้คุกคิกคุกคิกอยู่บังไว้ต้นข้าวได้บอลอยู่ต้นข้าวบอลลั่นบอลลั่น ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าวเตะติดพี่โบพี่โบม้วนได้พี่โบพี่โบม้วนพี่โบจะไปติดต้นข้าวเตะออกไปเลย พี่โบจะเตะเข้ามา พี่โบเปิดจะย้อยต้นข้าวสกัดไม่เอาแล้วครับต้นกล้าจะโต้กลับแล้วต้นกล้าม้วนไปแล้ว ต้นกล้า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 แทงไปจ็อกเบิ้ลเร็วทันทีเข้ามือแคทเลยลูกนี้เอาละครับเตะโต้กลับแล้วเอาละครับสามต่อสองลูกนี้เตะสับขาหลอกให้กับพี่เนก พี่เนกแตะลูกนี้เปิดลูกนี้เข้าทางก๊อฟเลย เอาละครับจ็อกจ็อกเอาแล้วจ็อกไม่พื้นที่ จ็อกยิงเลยฉลับ พี่โบ มาแล้วครับออกมาทางขวาให้หนุ่มหนุ่มบอกใหญ่กว่า หนุ่มยังไงหนุ่มกระชากเข้าไป หนุ่มหนุ่มแทงลูกนี้พี่เนกสวยแล้วนี้พี่เนกเปิดเร็วโอ้โห โด่งไปหน่อย มีเตะออกมา มีให้กับต้นข้าว ต้นข้าวคืนให้เกมเกมเบิ้ลมาจ็อก จ็อกให้กับต้นกล้า ต้นกล้าไปต้นข้าวอีกทีหนึ่ง มาที่จ็อก จ็อกเบิ้ลมาโอ้ยติดนิดเดียวเต้ เต้จากชากไปแล้วออกขวามาบอลบอลได้บอลแล้ว บอลมองอยู่ให้คืนเต้ไปก่อน ให้กับพี่โบ พี่โบจะกระชากไปแล้วพี่โบยิงเลยลูกนี้ติดต้นข้าวเปิดออกมานี่ทีออกหลังไปเลย เอาแล้วต้นต้นกล้าได้เอาบอลลงต้นกล้าแต่ล็อกติดพี่เนกเอาแล้วพี่เนกไปได้ พี่เนกให้กับเต้เต้กลับมาพี่เนก พี่เนกเปิดให้กับพี่โบมีสกัดเข้าทางก๊อฟเลยมาแล้วมาโตกลับมาที่จ็อกแล้วเอาจ็อกมีพื้นที่ จ็อกฝากให้เกม แต่แทงให้เต้เฉยเลยเกมเอ้ยเกมทำอะไรวะเนี่ยใหญ่กว่า เปิดไปติดพี่เนกตรงนี้มีได้บอลอยู่ มีเปิดออกขวาไปเลยออกนอกสนามไปเลย
รองเท้าเหรอไม่รู้ ตอนซื้อไม่ได้ดูเลยเลย เอาทรงอ่ะกูต้องการแค่
พี่โบเตะเข้ามา
แค่เนี้ย แค่นั้นเลย
เตะยกไปลูกนี้หนุ่ม
แล้วแม่งมีอยู่รุ่นเดียวเลยที่มีแบบ
แต่ออกมาก่อนหนุ่มม้วนแล้วหนุ่มยังไงแทงมาลูกนี้บอลโอ้โห
ยาก
กอล์ฟเซฟไม่ได้
เพราะไอ้คู่ที่ใส่ที่บอกแม่งไม่ลง
บอลจะเปิดเข้าไปลูกนี้บอลเปิดลูกนี้พี่โบมงโอ้โหย้อนสอนเกือบได้
แล้วแม่งเจ็บเหี้ยแล้วเจ็บเร็ว
นิดเดียว ก๊อปก๊อปให้กับต้นข้าว ต้นข้าวให้เกมเกมเบิ้ลไปที่จ็อก จ็อกเอาจ็อกไปหลุดไปเฉยเลยลูกนี้ จ็อก
เอาเองเลยปะล่ะ
จ็อก ติดเปิดมาให้บอลพี่เนกเปิดออกมาเกมไอ้เหี้ยเข่าพัก เกมเปิดไปให้จ็อก จ็อกเปิดกลับมาติดพี่เนกแล้ว
จ๊อบมันส่งไม่ดียิง
คืนมาให้ต้นข้าวต้นข้าวยิงเลยลูกนี้ฉลับออกหลังไป ใจเย็นใจเย็นเพิ่งรีบไปคนเหลือน้อยแต่เราก็ยังอยู่
อาบน้ำตัวหอมพร้อมเสียตัว
เฮ้ยเออว่ะเราต้องอาบน้ำกันเลยนี่ว่ะ
รีบไปไหนถ่ายบอลถ่ายรูปก่อนดิ
เออว่ะพี่ตอนแรกรู้ว่าเล่นในเกมเนี่ย
รอได้เนี่ย
<laughs> จอกจะเปิดเข้าไปจอกเปิดลูกนี้ติดเต้เอาแล้วพี่โบจะโต้กลับ
วันนี้เต็มไปด้วยเกมพลังงานฮะทีมเราสู้ไม่ได้
พี่โบพี่โบออกขวามาที่พี่บอล บอลเปิดเร็วทีเต้หล่นไปทางซ้ายแล้ว
กันสองชั่วโมงครึ่งยังวิ่งกันเป็นม้าเลยเด็กนี้
เต้ล็อก ติด นิดเดียวโอ้โหพี่โบยิงลูกนี้ออกหลังไปเลย
เราเป็นหมาลิ้นห้อยกันเป็นแถบแล้วเล่นแค่สองชั่วโมง
ต้องต่อชั่วโมงต้องต่ออีกครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ย
มาที่ต้นข้าว ไหนเต้
เนี่ยเสื้อแดงยังรอเล่นอยู่เลยต่ออีกชั่วโมงเลย
ใครกัน ต่อยครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เฮ้ย ของแท้
มาที่พี่เนกยิงลูกนี้โอ้ข้ามข้าวไปเยอะเลย เหลือเวลาอีกแค่สามนาทีเท่านั้น สามนาทีสุดท้าย ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ หวานหวานเจี๊ยบตอนนี้ศูนย์ศูนย์อยู่หรือเปล่าวะ ใช่ปะวะ
ไม่รู้ไม่มีคนกดด้วย
เสมอโยเสมอโย ใช่เปล่าเออใช่ก็ได้เปิดมาลูกนี้เข้าทางลูกต้นข้าว เกม เกมจะล็อกเกมจะล็อก มาที่เต้พี่โบ
ไม่เสมอแล้ว
พี่โบมาที่บอล บอลเปิดมาเต้ เต้ เต้ล็อกอยู่เต้ยิงลูกนี้โอ้โหออกข้างไปเลย มาแล้วเต้เต้หมุนยิงลูกนี้ติดเข้ามือกอล์ฟไป
แพ้หมดเลยสัตว์
กอล์ฟจะเปิดเร็วมาที่มี่มี่เอาตูดพักไว้ ออกข้างปลายังยังได้อยู่พี่เนกมาที่นม พี่โบ เปิดเร็วทันทีที่เต้เต้โล่งแล้วนี้เต้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเต้เต้ กดเลย ลงมาหนึ่งเต้เต้เต้ยิงเข้าไปแล้ว เหลือเวลาแค่สองนาทีเท่านั้น
ดันพี่หน่อยดันพี่หน่อย
บี้หน่อยบี้เหมือนบี้หัวนม พยายามนึกภาพหัวนมไว้ตอนเราบี้โอ้นึกไม่ออกเด็กมันยังนึกไม่ออกเด็กมันยังนึกไม่ออก
ใครคิดจะเสียวนะ
พี่โบเปิดมาแล้วเต้หลุดไปแล้วเต้ตรงนี้เปิดมาบอลยังไอ้โอ้โห โล่งๆเรียบร้อยบอลบอล
เมื่อกี้ใช้ขาสะกิดเปล่าเหมือนไม่ใช่ขา ขาที่ขา อ๋อพอดีแกว่งไปโดน
อีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย
ลูกนี้ใครแกว่งไปโดนเข้านะ
ยิงไกลออกเลย
เพชรหน่อยไปดำเพชรหน่อยเพชรหน่อยเพชรสูงเลย
มาแล้วครับไปที่ หนุ่ม
นั่นแหละนั่นแหละพี่เลย
พี่เนกเอาละ ยิงไปแล้วต้นข้าว ต้นข้าว ไล่มาแล้วอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายเท่านั้น เวลาจะหมดลงแล้ว
ไม่ไหววิ่งหน่อย
ไม่ไหวก็ต้องวิ่งวิ่งไป โบยิงลูกนี้เอาแล้วครับช่วงนี้ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายเต็มตัว เอาแล้วต้องบี้แล้วบี้แล้วบี้หัวนมโอ้โหเปิดลูกนี้ ออกหลังไปเลย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงพี่เพชรตาเพชรตาดำขึ้นเพชร
สามสิบนาทีสุดท้ายเอ้ยสามสิบวิ ลูกนี้ต้องหมดเวลาแล้ว
เขาโยนแล้วเขาโยนแล้วเขาโยน
เตะไกลไปเลย เอานี่หลอกให้กับพี่เนกเอาแล้วไอ้เกมไอ้ตัวนี้คึกแล้วตัวนี้คึก
มาแล้ว
ระวังระวังระวังนิดนึง เปิดลูกนี้บอลจับบอลเอาแล้วจ๊อกเอาแล้วครับไปแล้วครับลูกนี้เกม
สามตัวสามตัวเหลือเหลือ
เกมเปิดติดพี่เนกเกมเปิดอีกทีนึงติดพี่โบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วให้ต่อจนหมดเวลาเลยเปิดลูกนี้บอล
จบไป
เรียบร้อยหมดเวลา บอล
Subscribe to my channel.